วันนี้มาทีมาจีนนะคะ รู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่าง มันจะมีความโชคดีบางอย่าง
<laughs> เอาอีกแล้วเหรอ
มันต้องได้อะไร เอาอันนี้คือได้เงินเหรอ ใช่เหรอ ไม่ใช่ละ
อ๋อ มันต้องเรียงเปล่าโหนี่ขูดหมดแล้วเนี่ย ขูดแบบไม่ลุ้นเลย
มันต้องอย่างนี้ มัน
ไอ้นี่คือได้ไหม ได้อะไร
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมเราก็แปลไม่ออกอยู่ดี
อะไรอ่ะเฮ้ยมีหนึ่งหมื่นด้วยนะ
เออ
มีแปดล้านแปดแสนด้วยนะ
เอาแล้ว
ขอสักแสนนะ
เอาแล้ว
คุณอาร์ตคงต้องอยู่จีนแล้วแหละก็ต้องรอรับรางวัล
ได้ไหม
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้
你要有这个喜字才有的啊。
อันนี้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 
ฮะโยมี
แปลว่าอะไรนะ
你要有这个黑色的钻石才有。
นี่ไง ไม่มี นี่ไง
สี่เหรออ๋อต้องมีอันนี้
มีอันนี้
นี่ไง
ต้องมีอันนี้แต่ไม่มี
นี่ไงอู้นี่ไง
要喜才有这个。
นี่ไง
ไหน ไม่ไม่อันนี้อันนี้
อ๋อ ไอ้สัญลักษณ์นี่เหรอ
มีไหม ไม่มี
เอาต่อไหม
วันนี้โดน วันนี้โดนแน่ๆ
ไม่เอาละ ไม่เล่นละ
พี่เขาฉีกทิ้งเลยฮะ
แล้วรุนแรงมาก
เรียบร้อยฮะ อดปุ๊บฉีกทิ้งเลยฮะ
กินแมคโดนัลด์ดีกว่า
ไม่มีโชค
ทำงานกันต่อไปตั้งใจทำงาน
เออ
ตั้งใจทำงานครับ.